สวัสดีครับผมแมงทัพู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับมาดามเนื้อแดดเดียวนะครับ เอฟ ซี อ่า เรามาดูนะครับ เอฟ ซี เนาะอ่านี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะเนาะอ่า ร้อยห้าสิบบาทนะครับถุงหนึ่งนะฮะเนาะอ่า ไม่แพงนะครับผมรสชาตินี่อร่อยอยู่นะ เอฟ ซี อร่อยนะครับผมเนาะเป็น
กินหรือยัง
ฮะ
หรือยัง
กินหรือยัง <laughs> นี่นะครับผมนี่มาดามเนื้อแดดเดียวนะฮะเนาะอ่า เบอร์โทรนะครับสาสามารถสั่งซื้อได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ สอง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง ห้านะครับผมแล้วก็ สามารถจัดส่งได้ภายอ่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับค่าจัดส่งนะฮะเนาะอ่า ส่งได้ทั่วประเทศนะ เอฟ ซี สั่งได้นะครับผมอืมนี่นะครับผมแต่รสชาติผมรอลุงหวางทอดอยู่นะฮะ เอฟ ซี ว่าอร่อยไหมนะครับผมว่าถ้าอร่อยก็สุดยอดแล้วนะฮะเนาะแต่ว่า ท่านใดสนใจนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็นี่นะฮะเนาะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง ห้านะครับมาดามหมูแดดเดียวนะครับผมนะนะรูปพันนี่นะครับบรรจุมาแบบนี้นะ เอฟ ซี อ่าอ่าฮะตามนี้เลยนะครับผมเบอร์โทรก็สอบถามอ่าราคาได้ราคาถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะเนาะอ่านี่นะครับผม
ทำเสร็จก่อน
รอแป๊บหนึ่งใน เอฟ ซี เราจะอ่ารีวิวด้วยกันนะครับทั้งสามคนช่องตั้มแล้วก็ลุงหว่างกกอก
อันนี้มันถูกแดดหรือเปล่าเนื้อหมูนี่นะ
นะ
มันโดนแดดหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ได้ดูนะผมเอาหลังเข้าหลังตู้นะฮะ
โอ้ นึกนึกว่าหมูแดดเดียวมันถูกโดนแดดหรือเปล่านี่นะ มันยังเปียกอยู่นะถ้าแดดเดียวมันจะแห้งหรือเปล่าแม่ง
อืมนะฮะ เอฟ ซี เนาะ ผมก็ไม่รู้นะครับน่าจะ
หมูแดดเดียวสบาย
นะฮะหมูแดดเดียว
อืม เราก็จะมาชิมดูนะครับอืม
นะฮะเนาะเราจะจะมารีวิวให้ดูนะฮะเนาะ
อืม
ให้ทุกคนได้ชิมกันนะครับผมนะ
ระหว่างกำลังหั่นกำลังโซยอยู่นะครับเป็นยังไงแซ่บหรือไม่แซ่บนะครับมาลองเบิ่ง
อ่า ใช่นะ
อืม
เราเข้าไปข้างในเลยนะฮะเนาะ
กินด้วยจ้ามามาเด้อนะครับทุกคนนะครับ
ลุงหว่างนะฮะ
โอ้ตื่นแล้วนะครับก็กินนะครับ
นี่นะครับหลังกระทะไปแล้ว
หอมหอม
หอมนะ เอฟ ซี นะฮะหอมนะหอมอืมหมูแดดเดียวนะฮะมาดามแดดเดียวหมูแดดเดียวนะฮะอ่า
หอมหอม
โอ้ชิ้นเดียวยังหอมได้เนาะ
อืม
ลุงหว่างเนาะ
หอมทวดทวดนี่
อ่าหอมทั้งเทือกเลย
เดี๋ยวจะลองไปกิน
อ่า อืม
เดี๋ยวจะติดใจหอมแบบนี้
เออหอมเดี๋ยวจะจิตใจนะฮะ
แบบนี้เดี๋ยวจะติดใจแซ่บๆคงแซ่บๆแน่นอน
อะไรนะ อือฮะ
เราไม่ได้สีกออก
อ่าฮะ
เราต้องเอาเป็นแผงเอามาซอยแบบนี้แหละ
อือหือ
หอม หอมเหมือนหอมพริกไทยนี่
อ่าฮะหอมมันพริกไทยแต่ว่าใส่พริกไทยด้วยนะฮะ
อืม อืม
ฮะ กินอะไรนะ นี่นะฮะนะ ข้างนอกเลยนะฮะเนาะโอเค
อ่าข้างนอกเลย
ลุงหวังมาแล้ว
ไป
มาแล้วนะฮะให้ทุกคนได้ชิมกันนะครับออกมาข้างนอกกันแล้วนะฮะ
มี มีพริกไหมล่ะ
อ่าช่างตั้ม เสร็จแล้วนะฮะอ่า
เปิดมาหอมทวดทวด
นะฮะ
เปิดแล้วก็ใส่ซอง
อืม นะฮะ
เดี๋ยวชิมดูก่อน
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเนาะ
ชิมดูก่อน
โอเคนะฮะลุงหวางก็จะชิมแล้วนะ เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างลุงหวาง
อืม ต้องมีน้ำพริกจิ้ม
ต้องมีน้ำพริกจิ้มใช่ไหม
อืม
อ่าถ้ามีน้ำพริกจิ้มก็จะเข้ากันเลยใช่ป่ะ
อืม
นะ รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง พี่แดง มาชิมหน่อย มา
อันนี้ ทอดยังไงเนี่ยทอดในนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ทอดนะ
โอ้โห
ชิมนะฮะพี่แดงบอกรสชาติด้วย
ต้ม
เป็นยังไงนะ
ที่ต้ม
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวๆหรือว่ามันเป็นแล้วยังไง
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เป็นแล้ว
ส้มหมูหรือไง
แล้วจิ้มแจ่วแซ่บนะ
เดี๋ยวรีวิวอ่า
เออจิ้มแจ่ว
หมูทอดก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยไปนะฮะเนาะ
เปรี้ยวนะ
พริกไทย
อ่า
เปรี้ยวเปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวนะฮะเนาะ
บอกเปรี้ยว
เปรี้ยวเดี๋ยวผมลองชิมนะ
ส้มเป็นส้มหมูหรือเปล่า
ต้มหมูอ่ะ
เปรี้ยวนะ นึกว่าส้มนึกว่าส้มหมู
ออกเปรี้ยวๆไม่รู้นะ
เขาบอกว่าหมูแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
มันก็หมูแดดเดียวมาอย่างนี้
มันส้ม
มันไม่ใช่แดดเดียวนะ
ไม่ใช่แดดเดียวมันจะโดนแดด
อืมเขายังไม่ตากแดดมั้ง
เขาทำแบบต้ม
ถ้าถ้าตากแดดมันจะหมาด
อ๋อ อ่าฮะ
นี่ส้มส้ม
ข้าวหมูนะ
เปรี้ยวเปรี้ยว มันส้มหมูเนาะลุงวาว
ว่าไม่
แต่ถ้าจิ้มแจ่วก็แซ่บอยู่
จิ้มแจ่วเลยเหรอ
นะโอเคครับรสชาติอ่าโอเคนะครับเนาะ
จิ้มกับข้าวเหนียวไปเลย
อร่อยอยู่ใช่ไหม
เป็นแบบไหนเป็นเป็นยังไงก็ตามรสชาติที่เคยชิมนั่นแหละก็บอกเขาไป
นะฮะก็ได้ใช้ได้อยู่นะฮะอร่อยอยู่นะ
อืม
ใช้ได้อยู่
อืม อร่อยอยู่นะครับผมเอฟ
จิ้มแจ่ว
ซี เนาะ
เหมือนเหมือนส้มหมูเนาะ
นะฮะเนาะก็ประมาณนี้แหละครับผม
ส้มหมูหรือเนื้อแดดเดียวพี่แดง
อืม อืม
ต้มหมูเนาะ
อืม
ส้มนะผมว่าส้มหมูนะ
อืม ไม่ใช่เนื้อแดดเดียวนะ
อืมส้มหมู
เนื้อแดดเดียวก็คนละรูปแบบ
กินไม่หยุดนะครับอร่อยนะครับ เอฟ ซี เนาะอ่า
อร่อยอยู่
นี่ครับเบอร์โทรนะครับ เอฟ ซี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง ห้า นะ เอฟ ซี เนาะมาดามหมูแดดเดียวนะครับผมเนาะ นี่นะครับสามารถสั่งซื้อได้ครับถุงละ เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบแล้วครับร้อยห้าสิบนะครับผมโอเคนะครับผมอ่า ลุงบางก่อนกลับก็เอาไปทอดนะ กลับบ้านไปทอดอะไรนะ นะครับเนาะอ่า
เดี๋ยวไปดูแจ่วก่อน แซ่บอยู่ หอมพริกไทยอ่ะ เขาใส่พริกไทยไหม
นะฮะนะอย่าลืมนะ เอฟ ซี เนาะอ่า มาดาม <coughs> มาดามหมูแดดเดียวนะฮะ เอฟ ซี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง ห้า นะครับสามารถโทรไปสั่งจองซื้อสินค้าได้นะครับผมอ่าค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะเนาะอ่าทั่วประเทศนะสามารถโทรไปสั่งทั่วประเทศได้นะครับผมเนาะ สั่งเลยนะครับสั่งเลยอร่อยนะครับอร่อยนะครับอร่อยอร่อยนะฮะ เอฟ ซี เนาะ ผมก็จะชิมต่อนะครับเพราะอร่อยจริงๆนะฮะเนาะอ่า คำหนึ่ง ยอดนะ เอฟ ซี โอเคนะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะแมงทับภู ชาแนลครับผม